BMW Z สี่ สามสิบ ไอ นะครับ เป็น S Drive รถมือเดียวออกศูนย์เลขไมล์หมื่น กิโล น้อยปะล่ะ warranty เหลืออีก หนึ่ง ปีเต็มๆเลยนะครับคันนี้ รถสวยๆ ไมล์ใช้น้อยๆ หายากๆ นี่ ผมแนะนำคันนี้เลยครับ ตัวรถเป็นสีขาวเบาะเป็นสีแดงนะครับคันนี้ได้ไฟหน้า BMW LED มานะครับ พร้อมกับกระจังหน้าไกลคู่อันใหญ่ๆแบบนี้เลย เป็นคล้ายๆ Diamond Grille นะครับ Parking Sensor สิบสอง จุดนะครับ แล้วก็มีกล้องหลังมาให้ใช้งานด้วย ล้อนะครับเป็นล้อ M Sport ขนาด สิบเก้า นิ้วนะครับ มาพร้อมกับเบรก M Performance สีน้ำเงิน ขยับมาหลังล้อหน้านะครับจะเจอกับช่อง Aerodynamic แล้วก็กระจกข้างครับเป็นแบบพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยว LED มาให้ใช้งานเดี๋ยวเราแวะดูภายในกันก่อนดีกว่านี่ภายในของคันนี้ครับจะเป็นสีดำตัดกับสีแดง หน้าจอกลางของคันนี้ก็ได้มาใหญ่มากๆถึง สิบจุดสองห้า นิ้วนะครับตัดลงมาข้างล่างนะครับจะเจอกับแอร์สองโซนแยกซ้ายขวา ขยับลงมาอีกจะเจอกับแผงควบคุมทั้งหมดก็คือจะมีเกียร์มีจอยบังคับ iDrive มีปุ่ม push start แล้วก็มีปุ่มปรับโหมดหรือว่าเปิดหลังคาอยู่ตรงนั้นเลยนะครับแล้วเรายังมีกุญแจให้ครบถึง สอง ดอกเลยนะครับที่วางแขนก็จะมีที่วางแก้วให้ สอง ใบพร้อมกับช่องชาร์จด้วยนะครับเบาะนะครับเป็นแบบ bucket seat สีแดงเลยครับบีบข้างแล้วก็ปรับทิศทางได้ถึง แปด ทิศทางกันเลยทีเดียว มาก่อนที่พวงมาลัยนะครับพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction ทรง M Sport นะมีปุ่มใช้งานให้ครบทุกปุ่มมี paddle shift ให้ใช้งาน แล้วก็หน้าปัดเรือนไมล์ของคันนี้ครับจะเป็นแบบ Full LED เรียบร้อยแล้วนี่มีเลขไมล์บอกอยู่ด้วย หมื่นสามพัน กิโลแถมพวงมาลัยตัวนี้นะครับยังมี Adaptive Cruise Control ให้ใช้งานด้วยนะแล้วก็ไฟท้ายนะครับจะเป็นแบบเรียวยาวเห็นไหมสองข้างเลยเรียวยาวทำให้รถดูสปอร์ตให้เหมาะกับ Z สี่ ที่สุดมีท่อที่เป็นท่อคู่ สอง ฝั่งนะครับ Parking Sensor หลังก็มีให้ใช้งานกล้องถอยมีให้ใช้งาน และที่สำคัญที่สุดนะครับช่องเก็บของของคันนี้ครับจะไม่โดนที่เก็บหลังคามาเบียดอีกต่อไป สามารถเก็บของได้มากกว่าตัวเปิดประทุนรุ่นอื่นๆเป็นไงๆเลยครับและราคาของเจ้าคันนี้ครับผมให้อยู่ที่ สองล้านเก้าแสนห้าหมื่น บาทกับเลขไมล์เพียง หมื่นสามพัน กิโลเมตรใครชอบไม่ชอบตอนนี้ก็ต้องชอบแล้วแหละผมบังคับแล้วว่าต้องชอบแล้วคันนี้ถ้าไม่อยากพลาดรถสวยราคาดีอย่าลืมกดติดตามกันไว้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนครับ